ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ซีดานยอดนิยมที่ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้ากว่าเดิม กับ Nissan Almera สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยอุปกรณ์ครบครันและความสะดวกสบายที่มากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะพื้นที่ภายในที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสาร ห้องคนขับหรือแม้แต่การเปรียบเทียบกับห้องนอนหรือห้องน้ำที่เราจะอธิบายให้เห็นภาพถึงความสะดวกสบายได้อย่างชัดเจน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างมีสไตล์ เส้นสายของรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กระจังหน้าสีดำพร้อมลวดลาย V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Nissan ส่วนด้านท้ายรถก็ได้รับการออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้น โดยเฉพาะไฟท้ายแบบเลดที่สว่างคมชัด เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งทันทีที่เปิดประตูเข้ามาด้วยการใช้โทนสีที่สว่างตัดกับลายหนังสีดำและวัสดุตกแต่งสีเมทัลลิกที่ดูหรูหรา แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่ายแต่ดูดี หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจากลำโพงรอบคัน ที่ทำให้การขับขี่เต็มไปด้วยความบันเทิง เบาะนั่งใน Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบาย และรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะเบาะหน้าทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารมีฟังก์ชันปรับไฟฟ้าช่วยให้สามารถปรับองศาการนั่งได้อย่างเหมาะสม เสมือนกับการนั่งอยู่บนโซฟาหรูในห้องนั่งเล่นหรือห้องนอนเลยทีเดียว ถ้าจะเปรียบกับห้องนอน Nissan Almera ก็ไม่แพ้เลยเพราะพื้นที่เบาะหลังกว้างขวาง ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังสามารถยืดขาได้อย่างเต็มที่ พื้นที่เหนือศีรษะก็สูงพอสมควร เหมาะกับการเดินทางไกลแบบครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน อีกทั้งยังมีพนักพิงหลังที่ปรับเอนได้เล็กน้อยเพื่อให้ความรู้สึกเหมือนนั่งพิงบนเตียงนุ่มๆพร้อมช่องแอร์หลังที่ช่วยกระจายความเย็นทั่วถึง พูดถึงห้องน้ำหลายคนอาจสงสัยว่ารถเกี่ยวอะไรกับห้องน้ำ ในที่นี้เราหมายถึงความสะดวกในการใช้งาน เช่นความสะอาดของดีไซน์ภายใน Nissan Almera การจัดวางสิ่งของต่างๆ เช่นช่องเก็บของที่มีเยอะและกว้างมีที่วางแก้วน้ำช่องเก็บโทรศัพท์มือถือหรือกระเป๋าส่วนตัวที่สามารถใช้งานได้ง่ายและไม่ทำให้รกตา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เหมือนการมีห้องน้ำที่สะอาดเป็นระเบียบและใช้งานได้สะดวกสบายตลอดเวลา อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือระบบกรองอากาศภายในรถ ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ดีเหมาะกับคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ หรือมีเด็กเล็กโดยสารมาด้วยเปรียบเสมือนมีห้องน้ำส่วนตัวที่ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศไว้ตลอดเวลา ในส่วนของห้องคนขับ Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจนพวงมาลัยแบบดีเชฟหุ้มหนังจับถนัดมือพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ที่ใช้งานง่าย บริเวณหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วแสดงผลข้อมูลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วอัตราสิ้นเปลืองหรือระบบช่วยเหลือต่างๆ ตำแหน่งเบาะคนขับถูกออกแบบให้มีมุมมององค์การมองเห็นที่ชัดเจน กระจกมองข้างสามารถปรับไฟฟ้าและมีระบบตัดแสงอัตโนมัติ ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังมีระบบ Cruise Control และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระของผู้ขับขี่ได้ดีเยี่ยม เมื่อพูดถึงเสียงในห้องโดยสาร Nissan Almera ก็ทำได้ดีไม่แพ้รถหรูระดับสูงด้วยการเก็บเสียงที่ยอดเยี่ยมเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์แทบจะไม่เล็ดลอดเข้ามาเลย ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนระหว่างเดินทาง เปรียบได้กับการอยู่ในห้องนอนที่เงียบและเย็นสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้ สามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาดกลางถึงใหญ่ได้สบายๆ และยังพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้อีก ช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับครอบครัวที่ต้องเดินทางบ่อย หรือผู้ที่ต้องขนของเป็นประจำ ขุมพลังของ Nissan Almera สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ที่เน้นการประหยัดน้ำมันและความนุ่มนวลในการขับขี่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมือง รถก็ให้ความรู้สึกที่ดีนุ่มนวลและมั่นใจทุกเส้นทาง ในด้านความปลอดภัย Nissan Almera ไม่เคยทำให้ผิดหวังเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบกล้องมองรอบคัน และถุงลมนิรภัยรอบคัน ซึ่งทำให้รู้สึกอุ่นใจในการเดินทางตลอดเวลา เมื่อมองในภาพรวม Nissan Almera สองพันยี่สิบหก เป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งคนขับและผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นความสบายความปลอดภัยการประหยัดน้ำมันและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล เรียกได้ว่าเป็นรถที่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเคลื่อนที่ได้ ทั้งห้องนอนห้องน้ำและห้องคนขับที่รวมอยู่ในคันเดียว สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่คุ้มค่า ดีไซน์สวยและมอบความสบายได้ครบทุกด้าน Nissan Almera สองพันยี่สิบหก คันนี้คือคำตอบที่น่าสนใจอย่างมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปสวัสดีครับ